วันนี้ก็จะมาบอกตำแหน่งร้านค้าลับทั้ง ยี่สิบ แห่ง เริ่มจากเมืองมอนสตัด เอ็น พี ซี ตัวแรกก็จะอยู่หน้าร้านเหล้าของเดลุก เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะขาย อาร์ติแฟกต์ ระดับ สอง ดาวทั้งหมด ห้า ชิ้น เอ็น พี ซี ตัวที่สองก็จะอยู่ที่ร้านตีเหล็กหน้าเมืองมอนสตัด โดยที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะขายอาวุธระดับ หนึ่ง ดาว ร้านขายดอกไม้ก็อยู่ด้านหน้าเมืองมอนสตัด ใครที่ขี้เกียจไปวิ่งเก็บดอกไม้ก็สามารถมาซื้อดอกไม้กับน้อง Flora ได้นะ เราจะไปต่อกันที่เมืองหลีเย่ ที่แรกก็จะเป็นร้านขายยาอยู่ด้านบนของเมือง ทางร้านก็จะมีขายสูตรอาหารแล้วก็ดอกไม้ Zhangshun จะอยู่ด้านบนของท่าเรือหลีเย่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะขายอาร์ติแฟกต์ระดับ สอง ดาวเหมือนกัน Linlang จะอยู่ข้างๆร้านเพชร จะออกมาขายแค่ตอนกลางคืน ดังนั้นให้เพื่อนๆปรับเวลาเป็นกลางคืนเพื่อที่จะสามารถซื้อของได้ โดย เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะขายอาร์ติแฟกต์ระดับ สอง ดาวเช่นกัน คุณนายซูจะอยู่ข้างๆร้านอาหาร เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะขายอาหารปกติ Chen the Sharp จะขายอาหารอยู่ตรงข้ามเสาวาร์ป โดย เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะขายอาหารสองอย่าง ใครที่รู้ตัวว่าขี้เกียจทำอาหารก็ไปซื้อได้ ลุงซุนจะอยู่ตอนล่างของท่าเรือหลีเย่ โดย เอ็น พี ซี ตัวนี้จะขายทั้งปลา กุ้ง แล้วก็ปู ลุงเกาจะอยู่ตอนล่างของท่าเรือหลีเย่เหมือนกัน เอ็น พี ซี คนนี้จะขายแต่ปลา แต่ราคาจะแพงกว่าร้านแรกมาก Jifang จะอยู่บนตึกของเมืองหลีเย่ คนไหนขาดหนังสือก็สามารถมาซื้อกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้ ต่อมาพ่อค้าหยกจะอยู่ข้างๆสระบัว ใครที่แร่ไม่พอก็สามารถมาซื้อได้ เอ็น พี ซี คนต่อมาคือเจ้าของโรงแรมหวังชูอิน เจ้าของโรงแรมก็จะขายสูตรอาหารและอาหารอีกมากมายให้คุณ ตาแก่จะอยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านสปริงเวล ของที่ตาแก่คนนี้ขายก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ นายพรานดราฟก็จะยืนอยู่ด้านหน้ากังหันลม สำหรับคนที่ขาดเนื้อและน่องไก่สามารถมาซื้อกับ เอ็น พี ซี คนนี้ได้ แม่บ้านบรูคก็จะยืนอยู่ในหมู่บ้านสปริงเวล โดยที่นางจะขายอาหารให้กับคนที่ผ่านมา ต่อมาให้ไปที่ Quinch Village เอ็น พี ซี จะยืนอยู่หน้าโรงสี โดย เอ็น พี ซี จะขายสูตรทำอาหาร วัตถุดิบทำอาหาร และก็ดอกไม้ ลุงไคก็จะอยู่บนภูเขา โดยตัวลุงนั้นก็จะขายชาให้เรา ลุงโจก็จะอยู่ในร้านขายน้ำชาบนภูเขา ใครอยากกินน้ำชาก็ไปอุดหนุนลุงโจได้ น้อง Cloris ก็จะอยู่แถวแถววินไรส์ ใครต้องการดอกไม้ก็ไปอุดหนุนน้องเขาได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สถานที่ตั้งร้านค้าลับทั้ง ยี่สิบ แห่งในแพทปัจจุบัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแพรยอนด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย